พี่พี่รู้หรือเปล่าว่าแบบเออตัวสตรีมเมอร์เขาบอกว่าพี่โปร
ใช่เหรอ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผมก้องซ่าครับตามที่เห็นในส่วนของไฮไลท์คลิปนะครับ
ต้องเข้าต้องเข้าเออต้องเข้าเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเล่นในส่วนของเกม Arena Breakout Infinite นะครับ ในส่วนของแบบ Northridge นะ ซึ่งวันนี้ครับผมก็เล่นปกติเลย ก็เปิดมาก็วิ่งเข้าในส่วนของโมเตลนะครับ ซึ่งเป็นจุดเดือดอยู่แล้วนะครับในแบบ Northridge นะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปยิงสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปของสตรีมเมอร์มาให้ดูเหมือนกัน ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะเขาคิดว่าพวกตีผมเนี่ยโปร
ทำไม scope ครับ
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ยิงได้แบบ
ไม่จับใช่
ไม่น่าเชื่อผมก็งงกันผมยิงได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay ทางฝั่งผมก่อนแล้วเดี๋ยวช่วง
เปิดออกมา ได้อะไร
gameplay จบเนี่ยเดี๋ยวไปดูในส่วนของทางสตรีมเมอร์ของฝั่งฝรั่งนะครับว่าเขาเห็นยังไงและเขาคิดเห็นยังไงว่าทำไมและคิดยังไงว่าทำไมผมถึงโปรครับ
ผมยิงผมยิงไม่รู้คนหรือบอทอยู่ตรงเนี้ยแต่ตายยากมาก
เนต เนต นี่ใคร
แค่บาร์
มันคนคนคนอยู่อยู่ชิดรั้วฝั่งผมเลย
คนแล้วคน ครับผม
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเดือดเดือดเว้ย เดี๋ยวมันยิงกัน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 เอาตายหนึ่ง
ตายเราอ่าเรียบร้อย
ตายว่ะ
เอา เอาเพื่อนตายเลยเอาตัวเอ้ย
เออ
โอ้
มัน ผมเห็นมันเหมือนหมวกสี่อะแต่กระสุนผมยิงมันไม่ตาย
เราก็เราก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่ามันยิงกัน
บอท นึกว่าคน บอทเดินขึ้นบันไดฝั่งมันไปละ ตายปะ
ข้างล่างเหรอ
มันดาวพี่มันดาวมันดาวมันดาว
เบิดไม่ไปวะ
แค่ไหนอ่ะ
ชั้นสองชั้นสอง
ตรงนี้เดี๋ยวพี่ที่ที่ที่พี่ยิงมันตาย
ใช่ใช่ยิงตรงบันไดตายแต่มันอยู่ชั้นล่างอ่ะอยู่ชั้นสองอ่ะแล้วมันยิงแล้วมันก็คานลงไปข้างล่างแล้วบอทน่าจะยิงมันมั้ง
มานะพี่
เนี่ยบอทอยู่กันสองตัวเลยบันได
โอ้โห
เฮ้ยใครตาย
ไม่ตาย ผมสเปรย์แบบโคตรเยอะยังไม่ตายเลยด้านบนอ่ะ
อยู่สองตัวข้างบน ตรงศพเพื่อน
มามาเหรอ
ใช่ใช่เดินมาเก็บของละ ตายตัว
เฮ้ย
มันมันมีมันมีสองคนน่ะมันมีคนหนึ่งเป็นเหมือนเหาะเกาะหก
แสดงว่ามีสไนตัวหนึ่งพี่มีสไนตัวหนึ่งครับ น่าน่าจะกระสุนดีป่ะกระสุนเลย
ไม่ตัว ตัวตัวตัวเดียวกันเลยตัวเอเอเคเจ็ดสี่อ่ะ
อ้าวเหรอด้วยกันเหรอ
แต่มันมันมันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ห้องนั่นอ่ะห้องห้อง safe อ่ะ
กระสุนห้า
มองไม่เห็นอ่ะเพื่อนเพื่อนเขาให้แล้วก็ไปแอบ
ในห้องปะ
ในห้องในห้องในห้อง
ในห้องในห้อง
หมวกหก
ใช่ไหม
ระเบิดระเบิด
ใช่หมวกดำหมวกดำ
แต่กระสุนแป๊บ
คืออะไรวะน่ะ
มันเอาเจาะห้ายิงอ่ะผมว่าใส่ก่อห้าก็เข้าอ่ะโอ้โห
มันใช่กระสุนดีพี่เกาะเกาะผมเกือบแตกเลย
ไอตัวเกาะหกอ่ะไอหมวกหกอ่ะไม่รู้
มีเสียงฮิวปะ อยู่ในห้อง safe อยู่ในห้อง safe อยู่ในห้อง safe
พวกโมหกน่าจะเก็บศพผม
นี่อยู่ใช่ใช่ใช่
ลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
เหลือคนเดียวพี่เหลือคนเดียว
ในห้องนี้ห้องซ้ายมือ
ใช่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 
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวตัวสุดท้ายแล้ว
พี่ผมเปิด ให้ มีคนมาวะ
ได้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 
หนึ่งสองเปิด
คนเราไปดู ที่ที่ฆ่ากันผมลองดูมันตายนานแล้ว
ไหนไหนไหน
ลมควัน อ้าวมันตายห่าไปแล้วพี่
โอเคโอเค
แม่งเอ้ยออกกับแคบ โอ้ย
ระเบิดอย่างเดียวเข้าห้องนั้นก็จบแล้ว
พี่อันนี้ตี
เฮ้ยผมยิง
ตีสตรีมเมอร์
อ้าว
ตีสตรีมเมอร์
ผมยิงเซตหกตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
โดนประเคนระเบิดเข้าไป พี่ยาหมดแล้วพี่
อืมฮิวก่อน
หมดหรือยังอ่ะ
มีอยู่มีอยู่
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่ผมหมดผมผมมีอยู่พี่ผมมีอยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับสี่ตัว
อ๋อ เอาพี่ไป
ได้ได้พี่ยิงน่าจะยิงตัวล่างตายไปอีกตัวหนึ่งอะ ตอนแรกสุดเลย
King of Motel
มีตัวด้านนอกอ่ะริมรั้วที่ผมมาตอนแรกอ่ะเป็นเกาะหกหมวกหกกระเป๋าใหญ่
เนี่ยเอ้ยหมวกไม่ใช่หมวกเพื่อน ไป gongza ว่ะไอหมวกสิบเจ็ดว่ะ <laughs> ไม่ใช่หมวก
พี่พี่ก้อง
สวยพี่
เพื่อนไม่ใช่
พี่ก้อง
เนี่ยมันมันใช้ เอ เค เจ็ด สี่ เอ็น จริงๆด้วยวะ
ใช่ใช่ว่าว่า
พี่ก้องพี่ก้องฆ่าตัวสตรีมเมอร์
เหรอคุกคุกไรส์นะ
โอ้แล้วมันอยู่ใน
ใช่
มันอยู่ มันอยู่ในโต๊ะมันอยู่ในห้องโต๊ะพูลไง อ้าว
แต่มันอยู่นอกรั้ว
พี่น่ายิงตายตัวหนึ่งนะ
คนซ้ายอยู่ไหน ตรงนี้ป่ะพี่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ไม่รู้มันคานไปไหนละนี่ปะเออ
นี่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 พี่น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 ี่ ก็ห้าอีกตัวก็ห้าอีกใบหนึ่ง เอ อี เค พี่กับปืนบอท
ไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้เป็นคนฆ่า อ๋อบอทยิงบอทยิงบอทบอทยิงตายเออก็คือพี่ยิงล้มแล้วบอทยิงตาย
เอานี่ใครฆ่าเอาบอทฆ่าพี่บอทฆ่าบอทยิงบอท อ๋อคน
ใช่ใช่พี่เออ
อ๋อทำไมมันขึ้นชื่อบอทวะพี่ปกติมันจะขึ้นปกติมันจะขึ้นชื่อคนไม่ใช่เหรอ
ก็ เราไม่รู้เหมือนกัน
พี่พี่รู้หรือเปล่าว่าแบบเออตัวสตรีมเมอร์เขาบอกว่าพี่โปร
ใช่เหรอ
ฮะ
เออกูโปรเองแหละมา
เออ
เอาพี่ไปตัดมาดิพี่ตัดมาดิ
โปรอะไรวะ กูถามหน่อย
คือแบบเขาเขาดูเขาเขาดูคิวเขาเขาดู
ระเบิดอะนะ
kill cam ไงตอนตอนนี้พี่พี่ฆ่าเขาตอนแรกตรงบันไดอ่ะ
อ่าอ๋อโปรแล้วกูเห็นน่ะ
Chinese Chinese เปล่าพี่ Chinese Chinese
ต่าง ชาติต่างชาติ
China China ไม่ก็เขาคงบอกว่าคนจีนเปล่า
มันปิงปิงด้วยหรือเปล่า
เอ้ยพี่สองข้างบนมีมีอะไรเหลือไหมพี่
ตัวข้างล่างมีก่ออยู่
เขาบอกว่าทั้ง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 ทีมทั้งทีมเราอ่ะน่าต้องใส่
ข้างล่างเอาข้างล่างผมเอามาแล้ว
แต่ว่ากูว่าเราโปรเหรอสุดว่ะ
นี่เขาเขากำลังคุยกันอยู่เลยว่าแบบว่าว่าพวกเราโปรหรือเปล่าอ่ะ ใครใครเป็นคนปาระเบิดอะพี่
พี่
สองคนน่ะปลาเข้าปลาเข้าปลาปลาไปเข้าในห้องอะสองคนน่ะ
เขาบอกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนรู้จุดเกินอ่ะ
เอาก็กูรู้ว่ามึงวิ่งเข้าไปอ่ะ ให้กูทำไงอ่ะ
ก็เสียงเสียงฮิวโคตรดังเลยพี่
เออให้กูให้กูทำเออแบบโอ้ไม่รู้มึงอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยเหรอ
เสียงฮิวอย่างดังเลยอะ
กูโปรอะไรก็เห็นได้ยินเสียงฮิวก็ปาระเบิดสิครับรออะไรอ่ะ
เหลือเหลือหมวกเหลือหมวกไอเหลือหมวกนักบินพี่อันหนึ่ง
อ่าฮะตัวข้างล่างเก็บก่อห้าแล้วเนาะ
แล้วก็ปืน หมวกเพื่อนพี่
ไม่ไม่ไม่ตัวล่างนี้ พี่เซฟก่อกับหมวกเพื่อนมาละ
เขาปิด stream ละ
เฮ้ยปิดเลยเหรอ
ปิดละ
เลิกเลยเหรอกูไม่เล่นละอะไรเงี้ยเหรอ
ใครยิงอ่ะพี่ยิงปะ
พี่ยิงพี่ยิงเนี่ยตัวเองฮิวดังเฮือกคากเฮือกคาก แล้วบอกกูโปร เออหนึ่งล้านหนึ่งแสนก็โอเคนะเออ เดี๋ยวไว้ต้องไปส่องนะเดี๋ยวไว้ไปส่อง จบจาก gameplay ของฝั่งผมไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทาง gameplay ของฝั่งสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งที่โดนผมยิงว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
Yo, behind, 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 one oh five somewhere. Dab finishing me. Oh my god.
หลังจากเขาตายครับเขาก็ดูเพื่อนนะครับก็เพื่อนเล่นก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เพื่อนผมในทีมโดนยิงนะครับแล้วผมก็ไปจัดการเขาได้นะครับที่บอกว่าสไนยิงนั่นเองครับ
Uh, good kill, you killed him. Heal up.
อันนี้ก็เป็นจังหวะที่ผมย่องขึ้นมายิงนะครับเขาก็ได้ยินเสียงผมนะแต่เขา คิดว่าผมเนี่ยเป็น
Oh, I hear,
บอทนะครับเขาก็เลยไม่ได้เล็งรอนะครับก็เรียกว่าเป็น
yeah, I have footsteps.
โชคดีของผมไปนะครับ
Yeah, there's one more.
twenty-two is the only thing I changed.
Near you?
Darkness is
Third floor or second?
He sneak. I think near me.
uh saturation's one and contrast is one.
Yeah, second floor. I think I am.
Well, maybe I'll switch it up.
Could be scared.
I'm coming back.
และช็อตนี้ก็เป็นช็อตในส่วนของช็อตสุดท้ายครับที่เจอกับหมวกหกนั่นเองนะครับก็มาดูว่าเขาจะพูดยัง ไงถึงผมบ้างครับ
Sounds like two sets.
Good nade. You hit one of them with your nade, but didn't kill him. Grenading.
What? Almost. These nades are fucking ridiculous.
Can you spray through the door? Perfect nade.
He's better. Oh my god. He died. I think. Oh.
How is he not dead? Oh.
That's all they got. It's fucking ridiculous. Nasty players. Oh, he's dead.
Yep.
Oh, fucking hell.
Good try. That was actually like a decent play.
Try, try, man.
I want to see where this guy even was.
Yeah, it was him. He killed me with that last nade. Oh no, there's two of uh there was like three of them. Yeah, there was three of them.
Watching the
Sounded like two.
stairway.
I'm gonna watch my kill cam real quick.
This is right here. I was getting shot. Oh. How the hell did he see me, bro? He must have fucking better settings than me or some shit.
Bro, the guy that killed me,
G H Os go through the wall, Smokey. I think that's what they were throwing.
they were.
Jason, thank you for the follow on Purple Up, man. Welcome in.
So in total four or a whole team?
It was like damn near a whole team. Because there's a guy with a helicopter, there's a guy who peeked me earlier, and then there's
This kid's weird.
the blast helmet guy, and I think there was another blast helmet guy. The one who threw that frag, he didn't get hurt at all, so that must have been the fourth.
O C.
That makes sense because I think I heard
I don't think they're sniping. He had a decent angle.
two guys sneaking around me.
What up, Snipe?
So yeah.
Can you peep my stream real quick?
One was one with a, a black helmet.
Yeah.
Locks to you. Goes over Kirk. Goes straight to me.
ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ ก็สุดท้ายเขาอาจจะคิดว่าตี้ผมใช้โปรใช้อะไรมอง ซึ่งอันนี้ก็ตามนั้นนะฮะใครที่ดูผมก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ได้ใช้นะผมบอกเลยว่าช็อตโง่มีเยอะกว่าช็อตดีๆแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดผมไป stream snipe เขานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้จักชื่อช่องเขาด้วยซ้ำนะในตอนแรกคือน้องในทีมมาบอกว่าพี่มีสตรีมเมอร์คิดว่าผมโปรอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ตัดมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งก็ไม่ได้แปลหมดทุกอย่างนะเพราะเขาก็พูดเยอะพอสมควรก็แปลเท่าที่แปลได้นะครับผมอ่าโอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ไปแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเนาะเขาอาจเขาก็คงไม่รู้หรอกเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจังหวะ timing อะไรต่างๆมันเห็นพอดีนะครับอ่าวันนี้มานี้แล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ทุกคนสวัสดี
I was also killed by
ครับ